เส้นผ่านศูนย์กลางอาจจะเล็กกว่า แต่ผมใช้ไม้ 4 เมตรหมดนะครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาดูไม้ที่ผมใช้ดามและค้ำกล้วยครับที่แปลงเพชรบุรีของเรานะครับ ก็ ผมต้องบอกก่อนว่าไม้ของเพชรบุรีเนี่ยเราส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นไม้ป่านะครับ ไม้รวกป่านะครับ จากฝั่งเมืองกาญนะครับ ก็คือใช้ส่งตรงมาจากกาญจนบุรีนะครับ ส่วนแปลงที่ผมอยู่ปทุมนะครับ ที่เป็นกล้วยคลองนะครับ ผมจะใช้ไม้มาจากฝั่งปราจีนบุรีนะครับ ซึ่งไม้ทั้งสองพื้นที่นี้แตกต่างกันนะครับ นั่นก็คือของกาญจนบุรีเนี่ยมันจะเป็นไม้ป่าในพื้นฐานเนี่ยลำของเขาจะเล็กกว่านะครับลำขนาดของเส้นผ่านศูนย์กลางอาจจะเล็กกว่า แต่ผมใช้ไม้ 4 เมตรหมดนะครับ ไม้ 4 เมตรเท่ากันหมดทางโซนของปราจีนบุรีนะครับ เพราะว่าทางนั้นน่ะเขาจะเป็นไม้ที่ปลูกและก็เลี้ยงแล้วเพื่อตัดขายเชิงพาณิชย์เลยนะครับ แต่อันนี้เป็นไม้ป่าเข้าไปตัดอยู่ในป่ามาเลยนะครับแต่ความแข็งแรงของเขานะครับ ถ้าเทียบกันแล้วตัวนี้จะตันกว่านะครับ ตันกว่านะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะแข็งแรงเท่ากัน เพราะเนื่องจากว่าเนี่ยเล็กแต่ว่าแกร่งนะครับ แต่ว่าของปราจีนบุรีลำใหญ่นะครับ เนื้อเยอะกว่าแข็งแรงนะครับ ทุกท่านก็จะเห็นอยู่ ผมก็ลงไปรอบนี้อยู่ที่ 1,000 ลำกำลังจะมาอีก 500 ลำที่เหลือนะครับ วันนี้จะลงไปดามกล้วยหอมทองเลยนะครับ แล้วก็บางส่วนก็จะค้ำเพราะว่าตกปีเรียบร้อยละผมจะพาทุกท่านไปดูการค้ำการห่อกันในคลิปถัดไปนะครับ